ก็เลยอยากจะทดสอบความรู้ของนักเรียนหน่อยเพราะว่า
เออ
นักเรียนมันจะรู้ไหมว่าไอ้ลูกโลกเนี่ยมันมีการตั้งเอียงแกนโลกเนี่ยมันมีเอียง
อ่า อ่าที่ทำเอาเอียงตามแกนโลกตามแกนโลก
อ่ามันจะมีแกนโลกที่เอียงนะเอียงอะไรต่างๆนี้นะก็อยากจะทดสอบความรู้ของเด็ก
อืม
ก็เลยถามเด็กในห้องเรียน อ้าวเด็กชายสมชาย เด็กชายสมชายรู้ไหมทำไมลูกโลกมันถึงเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศา
เออ
เด็กชายสมชายหันมาตอบด้วยความตกใจครับ ผมไม่ทราบครับ ผมผมไม่ได้ทำมันเอียงนะครับ ผู้ว่าก็งง ทำท่างงๆเออเด็กชายสมศักดิ์ก็เดินเข้ามาในห้องพอดีเลย
ผู้ว่างง อ่า สมศักดิ์เข้ามา
ผู้ว่าก็เลยถามแบบเดียวกันอ้าเด็กชายสมศักดิ์ทำไมแกนโลกเนี่ยมันเอียง ผมเพิ่งเข้ามาครับ ผมไม่ได้ทำมันเอียงนะครับ
ไอ้นี่สมศักดิ์เออ
ผู้ว่าก็ ทำไมอย่างนี้ล่ะเออชักงงนะ
ชักงง
ปรากฏว่าครูประจำชั้นเดินตามมาเพราะว่าครูประจำชั้นต้องตามมาประกบตลอดเวลา ผู้ว่าก็หันไปถามครูประจำชั้นว่าอ้าวครู ทำไมแกนโลกมันถึงเอียงล่ะ
เออ
ครูก็บอกท่านผู้ว่าคะ อย่าไปโทษเด็กมันเลยนะคะ คือที่ดิฉันเห็นเนี่ยมันก็เอียงตั้งแต่เริ่มแล้วล่ะค่ะ
ไอ้นี่ครูนะ
เออนี่ก็ครู ครูก็งง ผู้ว่าก็งง สักประเดี๋ยวเดียวครูใหญ่เดินตามมาเพราะได้ข่าวว่าผู้ว่าเข้ามาที่นี่ ครูใหญ่เดินเข้ามามีอะไรเหรอครับท่านเออครูใหญ่ ทำไมแกนลูกโลกนี่มันเอียงล่ะโอ้ท่านผู้ว่าครับขอประทานโทษทีเถอะ งบประมาณโรงเรียนมันไม่พอ